มังคุดที่ปลูกไว้ ครบ สามสิบสอง กิ่งเมื่อไหร่คอยลุ้นเป็นลูกครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับ เอ่อ <coughs> จากที่คลิปก่อนหน้านู้นผมเคยทำ คลิปเกี่ยวกับว่า จะดูยังไงว่ามังคุดที่เราปลูกไว้ จะเป็นลูกได้เมื่อไหร่นะครับก็มีสองข้อนะครับก็นับกิ่งให้ครบสามสิบสองกิ่งกับ โคนต้นนะครับโคนต้นต้อง โตเท่ากับลูกมังคุดนะครับ ก็ วิธีการนับกิ่งพอดีวันนี้ผมมีต้นเล็กและก็ต้นสามสิบสองกิ่งมาให้ดูครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ กิ่งที่เราจะนับเดี๋ยวผมไปนับต้นนู้นเลยดีกว่า ต้นสามสิบสองกิ่ง จะเห็นได้ว่ามันจะออกกิ่งคู่อย่างนี้นะครับ นี่เรานับสองเลยนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามสิบสี่กิ่งแล้วนะครับ แต่ว่า มันยังไม่ครบองค์ประกอบนะครับ เพราะว่า โคน โคนต้นครับโคนต้นยัง เท่าเท่านี้เลยครับยังยังไม่ ยังไม่โตประมาณว่าเท่า ลูกมังคุดนะครับ ถ้าเกิดว่าลำต้นโอเคว่าโตเท่า ประมาณสักกำปั้นผมได้นะลูกมังคุดลูกโตๆครับ ลำลำลำต้นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่า กำปั้นผมขนาดนี้ แล้วก็ครบสามสิบสองกิ่งอย่างนี้ โอกาสเป็นลูกลูกสูงนะครับ ถ้าเกิดว่า แสงเสริงอะไรได้นะครับ ถ้าเกิดไม่อยู่ในที่ร่ม มากเท่าไหร่ มีแสงมีอะไรให้องค์ประกอบได้ อากาศได้ฤดูกาลอะไรได้สะสมอาหารเพียงพอนี่มีโอกาสเป็นลูกได้นะครับ แต่ว่าสำหรับต้นนี้นี่ต้อง คอยลุ้นความสมบูรณ์อีกนิดหนึ่งนะครับ แม้ว่ากิ่งจะได้สามสิบสอง สามสิบ สามสิบสี่กิ่งแล้วนะครับแต่ว่า องค์ประกอบอย่างอื่นเรื่องความสมบูรณ์เรื่อง ขนาดของโคนต้น แล้วก็ขนาดของกิ่ง แล้วก็การสะสมอาหารอะไรต้องต้องคอยลุ้นกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สาระเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มาฝากกันสำหรับคนที่ นอกจากปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกมังคุดด้วย ก็เพราะสองสิ่งนี้ใช้แก้กันนะครับพอเรากินทุเรียนแล้ว เราต้องกินมังคุดแก้ด้วยนะครับไม่งั้นจะจะร้อนในนะครับ ก็กินมังคุดตาม มันจะได้ ลดความร้อนของมังคุดแต่สำหรับคนเมืองจีนเขาอยู่เมืองหนาว เขากินมังคุดให้ร่างกายเขาอบอุ่นนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีสาระ อะไรบ้างสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกมังคุดด้วยนะครับ ก็ คงจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็เอาเป็นว่าขอบขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับก็ขอได้รับความขอบคุณจากผมตุ๊ ภูรีภัทรครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ